แล้ว
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูเรากินข้าวเที่ยงนะคะ
อิ่มแล้วได้หลายนาทีเลย
นี่ค่ะ
หอดบาทอิ่ม
มี ป้า
ว่าพอดีที่เขาอีตบมา
ต้อม
ข้าวสุกหอนมา
แม่จอย แล้วก็ยายรอง ยายละนะคะ
คอยแฮมเต็กคนเบิ่งพัน ไปเว้าอยู่เฮือนย่าสิไปเว้าเรื่องของคนอื่น
อ้าว
บัดมาจะดุงแม่แม่แม่ไม่ได้ปิดกล้องอุ้ยรีบหาน้องเองน้องเอ็มเด้อมาลงคนเบิ่งต้องพัน
อืม นี่นะเราก็คุยกันเมาะๆแม่ๆนะคะ
มันเผลอใช่ไหมขาดได้เนาะ
คุยกันเล่นเอา
มันเผลอได้สะ
ข้าวเด้อ
ฟังไปฟังไป
ข้าว
ฟังไป อย่าเพิ่งเผลอเด้อให้ค่อยได้คลิปนี้เด้อ
มากับตันข้าว
<laughs> อืม
มาจ้าน้องกัปตัน
อืม
กินลูกชิ้นจ้า
กินน้ำก่อนนะคะ นี่นะวิธีการเราก็พากันกินข้าวกันนะคะ
มากินข้าวฮ้อน
มีลูกชิ้นค่ะ
แก้วลูกชิ้นก็มี
ๆยังขาดอย่างเดียว
แล้วก็แกงเห็ด
ตำมะฮุ่งเนาะแม่มาต่อยเนาะ
ใส่โอ้ใช่
อ๋อจัดเลยครับผมร้านไหนขายครับ
ถ้าได้ตำมะฮุ่งน่ะสุดยอดอาหารเที่ยงเขาน่ะ
แล้วก็ มีลาบหมูลูกชิ้น
ร้อนนะพ่อเนาะ
แกงเห็ด
แตกมาเลย
นะคะ
อืม
เอาบรรยายมากิน
สุดจัดสุดจัด
อิ่มแล้วก็เหมือนไม่อยาก
อืม เอาอีก
แมน
ถ้าตอนอิ่มแล้วคือเราไม่เยอะเพื่อตอนแรงมันบ่ แต่พอถึงเวลาอีกก็ท้องท้องจ๊อก
ไปสักผ้า
น้องพลอยอุ้มติบข้าวไป
คอยแล้วว่าจะไปส่ง
ไว้ตะแคงค่อยๆในเด้อย่านพอมาต่อยมาหากิน
อืมแม่น
มาค่อย
ป้าหนิงอิ่มแล้วบ่
อ้าว
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วจ้ะอิ่มแล้ว
เออเอาไปลูกเอาไปส่งไป
อุ้มไว้ตะแคเด้อตะแคหลังบ้านพูดเด้อดูเด้อ
นี่ค่ะ นี่ก็อิ่มแล้วนะคะนี่นะคะ ข้าวเหนียวอุ่นร้อนๆเลยนี่ค่ะ
พอต่อยยังมาหากินดอกมันนี่ได้ญาติแล้วมันนะ
นี่ก็อ้าวกินลูกชิ้นให้มันหมดซะเสียดายมัน
อืม
อืม
โอ๊ย
พากันช่วยกันกินค่ะ ช่วยกันกินให้หมดนะคะ เสียดายลูกชิ้นนะคะ อืม
ดันให้อีกแค่ทันเดียวทันเดียว
อืม
เป็นเข้ากันได้กับยายอย่างนี้
อืม
จ้าอย่าง
คืออย่างนี้เจ้ อืมท่านเฮา อืม
ของค่ายกกอกสเตชัน
อืม
พี่หนูนาย แฟนพี่ต่อ
อืม
โอ้นาเป็นพี่ต่อ
อืม
ผมงงอยู่ตอนนี้กกอกสเตชันใครเนาะเปลี่ยน
อืม
เอ๊ะเผื่อเขาคือมากกกอกเนาะ
อ้
อ้า
ตั้ง
า
ว
สองอะไหม
วก็สัญลักษณ์ถ้ากกอกนะมันก็คนจะติดตาม
ก็กกอกดังสัญลักษณ์
เนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยกกตูมสเตชัน
โอ้
มีเขาของไม่มีไม่เข้าเลย
อืม
ไม่มาเลย
ถ้าเป็นกกตูมน่ะ
อืม
เอ็นอย่างเขาจังหวะนั้น
ขนาดใกล้เคียงยังไม่มา
กกอกก็ไม่มา จะมาได้ยังไง คนก็นุ่มไปไม่สนใจเลย
อ๋อเนาะแม่
ประเด็น
เจ้าเห็นอยู่บ่สนใจอยู่บ่
ความ
ถ้าเขาก็จะตั้งนั่น
มีเห็น
จะให้ค่อยช่วยยังไง
เราทำ YouTube เราก็ต้องใส่ใจได้เนาะเราต้องใส่ใจแล้วก็เราก็
สละ สละ
ขยันได้เฮ้ย
อืม
ถ้าไม่ได้เวลาเราก็ต้องได้สรุปเอสยังกี่หลายกันเนาะ
คนขยันคนดุคนทำเวียกทำงานแบบนี้
เออ คนเขาทำงาน
มาไม่ได้สละไม่ได้
แม่พอรักทับตู้ขอให้หมุนนำ
จิโล
หนักกล่องกระดาษของฮานะกล่องง่ายๆพอรัก
ตูบไอเดียนะ
เออบ้านเอฟเซียวไอเดียแล้วนะ
เงา
กินข้าวเที่ยงนะคะกินข้าวเที่ยงกับลูกชิ้นแกงเห็ดนี่ก็แกงเห็ดแดงนะคะนี่เห็ด
แล้วลูกชิ้น
แกงเฮ็ดแดง
แดง
คือว่ามะนาวเฮ็ดแดงเอาหลายบ่
เห็ดแดงก่อนนี่ขามัน
เฮ็ดเอาหลายบ่
ตัวนี้ตีนมัน
บ่
ขามัน
เดี๋ยวว่าเฮ็ดเอาหลายแล้วเลยพาเดี๋ยวไปหา
ขาเห็ดแดง
พา FC ไปหาเฮ็ดจันดอก
ถ่ายรูปแล้วเนาะ
อืม งั้นแต่มีบ่แต่ FC แล้วเฮาก็งั้นเท่าใด
ไปหาแมงแคงคืออะไรเนี่ยคือหรือ
ชิเลอแม่งแข้งนั้นแม่งแข้งผู
ปกติมันก็ต้อง
แมงแคงขอเฮาหาปีนั่นเด้โลละพันผุน
มาชุมนุมกันกินข้าวนะคะ
มันไม่ได้จากบาทเลย
ได้
นี่นะคะ
ชิเลอ
นี่หมองทางซอยทาง
เมื่อคืนนี้
เอาผ้าแม่ไปหาแม่ซั่น
เขาคือมากินมันแข้ง
บักแบ่งไปกา
คือไส้
เราแหละเท่า
แต่เช้าพี่
แสน
ใกล้พิชิต
แล้วก็
มันแข้งเราเดี๋ยวคือบอกมากิน
ผัวเห็น
แมงแคงไหนใครไม่ได้ไป
ผัวทักมาเลย
ไม่มีเหรอ
กลับบ้านด่วน
แม่
ป้าตอม
อันนี้เป็นซอยน้ำผลไปอีกแล้วอะ
แม่มาตอยยายลองอิ่มแล้ว
แต่หมอฮะละ
กลับประมาณบ่าย 3
ไปแล้วมันยังไงต้นน้ำยา
กัปตันไม่ได้กินลุงถาก็ไม่ได้กินนะคะผู้ชายกินแต่ผู้หญิงนะคะยายหลักก็อิ่มแล้วนะคะ
ใกล้
อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็มานั่ง
เออว่าเราซื้อเหอะเราซื้อเองไหน
อิ่มแล้วก็มานั่ง
ซื้อเพื่อน้อย
เหมือนไม่หิวเลย
มันไม่หิวเลย
ฮะ
งาม
อ๋อนี่แหละที่เรียก
รักกล่อง
เครื่องซักผ้าน่ะ
ว่าอิ่มเนาะ
สักแป๊บนึง
ไปซื้อเอาลูกพ่อน
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
เอา
แม่คนหมอน่ะบัดเท้าแม่ซื้อเครื่องซักผ้าไอพี่
นี่นะคะ ยาย แม่ต้อมยังไม่อิ่ม กินให้หมดแม่ต้อม
ไม่ได้ซื้อฉันหรอกแม่ก็
กลับบ่าย3
อันนั้นคือไข่
คือเขาซื้อเอา
เปิดเอากล้องเพื่อจะเอ็ด
ตะกั่วนะคะใครรู้ไข่ตะกั่วก็รู้เนาะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
ข้าวนึ่งสุกแล้วเด้อกินเลยเยอะนะ
นี่นะคะ
ไปเชื่อต่อแม
ยังเรากินก็ดู
่
บุฟเฟ่เนาะ
อ้าวกินกิน กินกันให้อิ่ม
อิ่มแล้วค่ะ
บ่อัน
ผิด
นี่
กินให้อิ่มนะคะ
มิ 1,500
อะไร คือได้หลายแท้
มีหมื่นแบบนี้คลิปนึง สองคลิปโอ้ขนุนได้หมดเลย
กินน้ำอีกก่อนเด้อ
สอยกันหนึ่งสิบ
ขนุนเมื่อเช้า
เดี๋ยวลูก
ก็ชอบเนาะชอบดูแบบนี้ ขนุนมา3 ลูกเมื่อเช้า
โอ้เขาชอบเบิ่งแบบนั้น
ขนุน
ใช่
มาสาม
ผมลงคลิปที่เหลือก็มีแต่
นั่น
โอ้ขนมแม่สุดาเมื่อเช้านี่เหรอ
2,000 1,000
คนจะเข้าดูเยอะไหม
หมื่นนิดๆ
ถ้าเป็นแม่ลงคงได้ประมาณสัก300อ่ะ
สองคลิปหมื่นแล้ว10 คลิปก็อยู่ได้แล้ว
ไม่ได้สิ
ครับหนึ่ง
แล้วกินไหมลูกชิ้น
อ้าวนี่นะคะ
คลิปละหมื่นคูณหมื่น
กินกินกินให้หมดอิ่มแล้วนะคะอิ่มแล้วเหลือแต่ป้าต้อมคนเดียวอ้าวกินกินกินนี่ค่ะ
บาท
นี่นะคะ
เนาะ มัน300นี่ทำยังไงอ่ะ
คุยกันไป
มันเหมือนคล้ายๆเราต้อง
ไม่ได้คลิปละหมื่นมันก็รวยตายแล้วกัปตัน
เนาะ
อันนั้นนะเราต้องพยายามอาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องให้มีสัก2 วันที่เรา
กินข้าวนุ่ม
ที่ว่าคนดูเยอะๆ
มาดิ
อ๋อ
ถ้าว่าคนดู100 200ทุกๆวันทุกๆวันอ่ะ
อืม
มันจะปิดการมองเห็น
บิดอะไรนะ
มันจะปิดการมองเห็น
อ๋อ
YouTube มันจะไม่ค่อยส่ง
อ๋อ
ปิดก็มัน ปิดก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ก็จำเป็น จำเป็นเพราะเราไม่ได้
อาทิตย์หนึ่งอ่ะแม่มาต่อยต้องมา
ปิดยัง
ปิดการส่ง
ถ่ายผมวันหนึ่ง
เอา
จะได้มันวิวจะได้ขึ้น
อ๋อ ถึงของค่อยถึงไม่ขึ้นอะไรเลยเนาะ
แล้วแกมือนี่
มันเป็น
อ๋อ
เลยเฮ้ย
ยังไงนะ
คือว่าเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งให้มีคลิปปังๆ
กินข้าวก็ เออ
เออ จะได้ให้มีคลิปปังๆ ไม่งั้น YouTube มันก็จะไม่ส่งเรา
บ่
มโนนี้ไม่ได้
เขาบอกอย่างนี้นะ
โอ้ยคิดปังไปสิเลยเด้บัดนี้
โอ้ยงั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือความรู้บะกับกัปตันด้วยนะคะ
จินตนาการมโน
สวัสดีค่ะ